ThisAble .me อ่านให้ฟัง หยิบบทความที่น่าสนใจมาอ่านให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน รู้ว่าพิการก็ปฏิเสธเลย เมื่อทัศนคติและสภาพแวดล้อมเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของคนพิการ เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยมีมาตรา สามสิบสาม กำหนดให้สถานประกอบการหรือหน่วยงานต้องจ้างคนพิการในอัตราส่วน หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง เช่น ถ้ามีพนักงาน หนึ่งร้อย คน ก็ให้จ้างงานคนพิการ หนึ่ง คน หากผู้ประกอบการไม่สะดวกจ้าง ก็ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นรายปีตามหลักเกณฑ์ของมาตรา สามสิบสี่ หากผู้ประกอบการไม่ทำตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบสี่ ก็สามารถทำตามมาตรา สามสิบห้า คือให้สถานที่ทำงาน ฝึกอบรมคนพิการ หรือให้จ้างงานในลักษณะเหมาจ้าง หรือเหมาบริการ ดูเหมือนกับว่าข้อกำหนดตามมาตราเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้คนพิการหางานได้ง่ายขึ้น และผลักดันให้คนพิการมีงานทำ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว การจ้างงานตามมาตราดังกล่าว ช่วยให้คนพิการเข้าสู่ตลาดแรงงานได้จริงหรือไม่ เพราะเมื่อดูตามสถิติของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็จะเห็นได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนพิการที่อยู่ในวัยทำงานมากกว่า แปดแสน คน แต่มีไม่ถึง แปดหมื่น คนเท่านั้นที่ได้รับการจ้างงานในหน่วยงานของรัฐและสถานประกอบการ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็พบว่าตัวแทนได้รับการจ้างงานก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลย การรับรู้และความเข้าใจความพิการของสังคมส่งผลอย่างไรต่อการทำงานของคนพิการในสถานประกอบการในปัจจุบัน และทำไมอัตราการจ้างงานของคนพิการจึงยังไม่ถึงเป้าหมายสักที ThisAble .me ชวนปุ๊กปิ๊ก กมลวรรณกระถินทอง และเก่งณรงค์ศิลป์ล้านศรี คนพิการที่ผ่านประสบการณ์จ้างงานและทำงาน พูดคุยถึงประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมา ตั้งแต่การสมัครงาน เพื่อนร่วมงาน ไปจนถึงความฝันที่จะช่วยให้คนพิการสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างแท้จริง ปฏิเสธเพราะพิการ ปุกปิกใช้เวลากว่าสี่เดือนหลังเรียนจบจากภาควิชาการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการหางานที่ตรงกับสิ่งที่เธออยากจะทำและตรงกับความสามารถ เธอเลือกที่จะยื่นใบสมัครในเว็บไซต์หางานตามปกติ และไม่คิดว่าความพิการจะมีผลอะไรต่อการทำงาน ในช่วงแรกเธอไม่ได้แจ้งเรื่องความพิการไปพร้อมกับใบสมัคร และเมื่อผู้ประกอบการรับรู้ถึงความพิการของเธอ คำตอบเดียวที่เธอได้รับคือคำปฏิเสธการรับเข้าทำงาน ตอนแรกเราไม่ได้จริงจัง เพราะมองโลกในแง่บวกมาก คิดว่าเขาไม่น่าจะติดขัดอะไร แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด ประเทศไทยยังไม่ได้ก้าวหน้าขนาดนั้น สังคมในภาพรวมมีความเข้าใจต่อคนพิการที่ไม่เหมือนกับสังคมที่เราเจอมาตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนมหาวิทยาลัย บางที่พอเขารู้ว่าเราเป็นคนพิการ เขาก็ไม่รับเลย บางที่พอไปสัมภาษณ์ เขาก็เห็นว่านั่งรถเข็นมา เขาก็ไม่ให้สัมภาษณ์ และโดนปฏิเสธเลย เราเจอมาเยอะมาก เช่นเดียวกับเก่งในช่วงที่เขาหางาน แม้เป็นงานสำหรับคนพิการหรือโอกาสต่างๆ ที่ตรงกับความต้องการและเงื่อนไขทางด้านร่างกาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้งาน เคยลองสมัครงานประกันที่หนึ่ง พอบอกว่าเราพิการปุ๊บ เขาก็ไม่รับเลย เขาบอกว่ากังวลเรื่องสภาพแวดล้อมและการไปทำงาน บางทีบางงานก็ไม่ได้ต้องเข้าออฟฟิศตลอด แต่เขาก็ปฏิเสธ เพราะอาจจะยังไม่เข้าใจบริบทของความพิการ เขาไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับคนพิการ เลยปิดกั้น แล้วก็ไม่อยากรับ ผู้คนสังคมสถานที่ เมื่อได้รับการปฏิเสธซ้ำๆ ปุ๊กปิ๊กจึงเลือกที่จะแจ้งเงื่อนไขด้านร่างกายของเธอไปกับบริษัทตามตรง เวลาบริษัทไหนโทรมา เราจะแจ้งไปว่าเรามีความพิการ เรามืองอนะ ยืนได้นะ แต่อาจจะต้องเกาะ บางครั้งก็ถามว่าเขาดูรูปเราไหม แต่เราพบว่าไม่มีที่ไหนคุยอะไรกับเราต่อ จนกระทั่งเจอที่แรกก็คือที่ที่เราได้ทำงาน ตอนที่เขาโทรมาคุยกับเราและแจ้งเรื่องความพิการไป เขาบอกว่าพี่ไม่ได้มองว่าน้องพิการนะ พี่มองว่าน้องทำงานได้ก็แค่นั้น เป็นประโยคที่ทำให้เรารู้สึกดีมาก พอเข้าไปทำงานทุกอย่างก็ดีมาก ทั้งเพื่อนในทีม คนจากทีมอื่น แม่บ้าน รปภ ทุกคนดีกับเรามาก แล้วที่นี่ก็มีกฎเกณฑ์กำหนดไม่ให้กีดกันคนพิการออก ให้ดูคนที่ความสามารถ ไม่ใช่ที่ความพิการ ถ้าเกิดมีการละเมิดใดๆเกิดขึ้น ก็สามารถแจ้งทางบริษัทได้เลย สถานที่ก็สะดวกมาก เพราะตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า ข้างในออฟฟิศก็กว้าง สามารถเข็นรถเข็นเข้าไปได้เลย เรียกว่า Universal Design ก็ได้ เขาทำทุกอย่างไว้พร้อม ตั้งแต่ยังไม่มีคนพิการเข้ามาทำงานด้วยซ้ำ ห้องน้ำก็สะดวกในทั้งออฟฟิศ ทั้งในห้างสรรพสินค้า ทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องการเดินทางในที่ทำงาน หรือสภาพแวดล้อมตรงนั้นเลย เพราะเราสามารถเข้าไปได้ทุกที่ รู้สึกว่าสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และมีความมั่นใจตลอดเวลาที่ทำงานที่นี่ เมื่ออยู่ในสังคมที่เข้าใจ สถานที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทุกคนสามารถใช้งานและเข้าถึงได้ ความพิการก็เป็นแค่เงื่อนไขหนึ่งในการดำรงชีวิตเท่านั้น หากแต่ในประเทศไทยของเรามีเพียงไม่กี่ที่ที่สามารถสร้างสังคมและสถานที่แบบนั้นได้ ปุ๊กปิ๊กจำเป็นต้องเปลี่ยนงานเนื่องจากเหตุผลด้านครอบครัว สถานที่ทำงานใหม่ และเพื่อนร่วมงานกลุ่มใหม่ ทำให้เกิดความมั่นใจในความสามารถและความเชื่อมั่นในตนเอง ในฐานะมนุษย์โดยสั่นคลอน เขาปฏิบัติกับเราไม่ดีจริงๆ สีหน้าท่าทางของเขามันบ่งบอกออกมาเลย บางคนก็ล้อท่าทางเราด้วย ด้วยความที่เรามืองอ บางทีมือก็จะแข็ง ก็ต้องสะบัดมือเพื่อที่จะให้ทำงานต่อได้ แต่เขากลับมาพูดว่า ทำไมต้องสะบัดด้วย แล้วก็หัวเราะกัน มองว่าเป็นเรื่องตลก แต่ถ้าถามว่าเราตลกด้วยหรือไม่ คำตอบคือไม่ บางคนก็มาถามว่าทำไมไม่ใส่รองเท้าคัชชู ทั้งที่เราคุยกับ เอช อาร์ แล้ว แต่ฝ่ายอื่นก็มาจี้กับเราว่ามันผิดกฎ บางครั้งก็บอกว่าต้องใส่ยูนิฟอร์ม อย่างกระโปรงสอบ หรือกางเกงขายาว แต่ไม่คิดว่าคนพิการที่เป็นแบบเราจะใส่อย่างไร แม้หัวหน้าใหญ่ไม่ได้บังคับให้เราใส่ แต่คนรอบข้างบังคับ สุดท้ายเราก็ทนไม่ได้ ก็ต้องใส่ให้ได้ สถานที่ทำงานไม่สะดวกเลย มีแค่ห้องน้ำคนพิการอย่างเดียว ออฟฟิศแคบมาก แค่คนจะเดินสวนกันก็ยากอยู่แล้ว ต้องตะแคงตัวกันเดิน พอเราไปพร้อมกับรถเข็น เขาก็พูดว่าเกะกะ หรือบางทีก็ไม่พูดอะไร แต่ยืนอยู่ตรงนั้นจนกว่าเราจะถอยไป เพราะเขาจะเดินก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยตอนที่อยู่บริษัทแรก มีแต่บอกให้เราไปก่อนเลย ให้ทำในแบบที่ปิ๊กสะดวก เพราะเขาไม่มองว่าเราแตกต่าง หรือแบ่งแยกเราออกไป เวลาหิวน้ำเราต้องไปกดที่กดน้ำ เราต้องขอให้แม่บ้านช่วยกดให้ เพราะหน้าตู้มีสเต็ป แต่คนอื่นมองว่าทำไมเราไม่ทำเอง การให้แม่บ้านมากดน้ำ มันทุเรศเหมือนคนไม่มีความสามารถ ทั้งที่เราไม่สามารถเข้าสเต็ปที่ขวางอยู่ได้ บางทีเอกสารที่ต้องหยิบต้องปีนขึ้นบันไดขึ้นไป เราก็ทำไม่ได้ ก็ต้องพึ่งคนอื่น เขาก็บอกกับเราว่า ไหนบอกว่าทำได้ทุกอย่างไง เวลาที่มีเอกสารกองใหญ่ๆ ด้วยความที่มือเราไม่ดี ไม่สามารถใช้แรงเยอะในการหนีบหรือแม็กก็ต้องขอให้คนอื่นช่วย มีคนหนึ่งเข้ามาช่วยเราดีมาก แต่กลับไปบอกหัวหน้าใหญ่ว่า รับเราเข้ามาทำไม รับเข้ามาแล้วทำให้เดือดร้อน ไล่มันออกไปเถอะ โดยที่เขาไม่ได้บอกเราสักคำว่า เขาไม่สะดวกหรือไม่เต็มใจช่วยเรา เมื่อปุ๊กปิ๊กเจอความกดดันจากที่ทำงาน ที่มองว่าเธอไร้ความสามารถ เธอจึงพยายามทำทุกวิธีทางให้มากขึ้น ยกดัมเบลข้างละสองกิโลทุกวัน ฝึกกล้ามเนื้อมือเพื่อให้พร้อมที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยตนเองให้มากที่สุด เราก็พยายามจัดการตัวเอง เลือกที่จะฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง เพราะถ้าลาออกไปตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน ในเมื่องานของคนพิการมันหายาก แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คำพูดต่างๆที่เขาคอยพูด ทำให้เราถูกกลืนไปว่าทุกอย่างเป็นเพราะเรา เป็นเพราะความพิการของเรา เพราะสังคมที่เราเจอทุกวัน วันละหลายชั่วโมงคือตรงนี้ ถึงคนใกล้ชิดนอกที่ทำงานจะบอกว่าอย่าไปสนใจ แต่พอโดนทุกวันก็ไม่ไหว เราถูกกลืนไปจริงๆ สมองสั่งให้เราโทษตัวเอง โทษตัวเอง โทษตัวเอง ทั้งๆที่จริงแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเราเลย เราเริ่มโทษตัวเองว่าทำไมเราถึงเกิดมาพิการ รู้สึกแย่มาก เราได้ยินแต่คำพูดที่ไม่ดี ทำให้เรารู้สึกแย่ ตัวเองจะได้ลาออกไป เขาพยายามพูดว่าเราไร้ความสามารถ พิการก็ให้ไปหางานของคนพิการทำ จนเราเชื่อว่าเราไม่มีความสามารถจริงๆ ตอนนั้นเราเอาคำพูดของเขามาด้อยค่าตัวเอง จนกลายเป็นว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองไปเลย กลัวไปหมด หรือแท้ที่จริงคนพิการกำลังถูกเอาเปรียบ สิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้รับเมื่อจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบห้า คือสถานประกอบการนั้นๆ สามารถที่จะเอาค่าจ้างคนพิการไปลดหย่อนภาษีเป็นสองเท่าของหลักเกณฑ์ปกติ และถ้าจ้างคนพิการครบตามที่พรบระบุเอาไว้ ก็ไม่ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนคนพิการตามมาตรา สามสิบสี่ ฝั่งผู้ประกอบการก็ได้ลดหย่อนภาษี ฝั่งคนพิการก็ได้งานทำ เหมือนจะเป็นสถานการณ์ที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่าย แต่การที่ต้องทำงานในสถานที่ที่ไม่ได้เอื้อต่อคนพิการ รวมถึงเพื่อนร่วมงานที่ไม่เข้าใจ การถูกมองว่าไร้ความสามารถ และเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อลดหย่อนภาษี ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีนัก ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ดังเช่นที่ปุ๊กปิ๊กเจอ เราได้มารู้ทีหลังจริงๆว่า จุดประสงค์หลักที่เขารับเราเข้ามาก็คือเพื่อให้คนพิการอยู่ในที่ทำงาน เพราะบริษัทเขามีพนักงานหลายร้อยคน เราเป็นคนพิการคนแรกที่เขารับ ปีหนึ่ง บริษัทต้องเสียเงินให้กองทุนคนพิการเป็นล้าน การรับเราเข้ามาสามารถที่จะเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ ทางด้านเก่งก็เช่นกัน เขาได้รับการติดต่อจากโรงงานแห่งหนึ่ง ในช่วงที่กฎหมายคนพิการกำลังเป็นกระแส ให้เข้าทำงานด้วยค่าจ้าง สองพัน บาท แลกกับการไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากแจ้งชื่อเป็นพนักงานของโรงงานนั้นด้วยค่าจ้างเต็ม เก้าพัน บาท เพื่อโรงงานจะได้นำไปลดหย่อนภาษี เขาบอกว่าให้เรามาวาดรูปโลโก้ ถ้าสวยจะเอาไปทำเป็นลายผ้า โดยให้เดือนละ สองพัน บาท ตอนนั้นเราก็โอเค ลองทำดู ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะหางานทำไม่ได้ ไปไปมามาคือเราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ได้เดือนละ สองพัน บาท เคยต่อรองขอเพิ่มแต่ก็ไม่ได้ จริงๆเราอยากทำงานแล้วได้เงินเดือนเต็มจำนวน แต่เขาไม่ให้ จึงรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบ เพราะเขาจ้างเราไปลดหย่อนภาษีได้เป็นแสน สุดท้ายเราก็ออกมาเพราะอยากทำงาน ถ้าไม่ออกไปก็ทำที่อื่นไม่ได้ อย่างไรก็ดี หลังออกก็ว่างงานอยู่หลายปีเหมือนกัน ความพิการเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน หลายคนมองว่าความพิการทำให้โอกาสในการทำงานนั้นน้อยลง นอกจากความพิการที่ถูกมองว่าเป็นอุปสรรคดังที่เก่งคิดแล้ว ยังมีอะไรอีกบ้างที่กีดกันคนพิการออกจากการทำงาน ความพิการเป็นอุปสรรคแน่นอน เปรียบเสมือนเงื่อนไขหนึ่งที่ต้องจัดการแก้ไข ถ้าบริษัทนั้นๆเข้าใจ และเห็นความสามารถของคนพิการ และรู้ว่าคนพิการมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ก็ต้องจัดการกับเงื่อนไขเหล่านั้น อย่างไรก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าบริษัทไหนเห็นแค่ว่าเป็นคนพิการ ก็ปิดกั้นโดยไม่สนใจว่าเขาเก่งแค่ไหน แบบนี้ก็ไปต่อไม่ได้ บริษัทต้องดูว่าคนพิการคนหนึ่งจะมีทักษะที่จะมา support องค์กรไหม และหาทางปรับตัวต่อเงื่อนไขนั้นๆ สภาพแวดล้อมทางสังคมไม่ได้รองรับการใช้ชีวิตของคนพิการ ทุกวันนี้คนพิการยังต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ลำบากอยู่ ต่อให้มีกฎหมายว่าตึกที่สูงเท่านี้จะต้องมีอุปกรณ์รองรับความพิการ แต่ผู้สร้างก็ทำเพื่อไม่ให้ผิดกฎหมาย แต่ใช้งานไม่ได้จริง พอคนพิการออกไปใช้ชีวิตแล้ว เจอทางลาดชันมาก เข็นขึ้นเองไม่ได้ ก็ต้องพึ่งคนรอบข้าง จะขึ้นรถเมล์ก็ไม่ได้ เพราะไม่มีรถเมล์ชานต่ำ กลายเป็นว่าคนพิการจะออกไปใช้ชีวิตอย่างปกติเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก คนทั่วไปก็ไม่เคยได้เห็นคนพิการใช้ชีวิตเลย ก็ยิ่งทำให้ความเข้าใจหรือจินตนาการเรื่องคนพิการยากขึ้นไปอีก ว่าคนพิการจะทำงานได้อย่างไร ผู้ประกอบการจึงไม่เคยคิดถึงชีวิตคนพิการ แต่ถ้าผู้ประกอบการได้เห็นชีวิตคนพิการในชีวิตประจำวัน และใช้ชีวิตตามปกติ การจ้างงานคนพิการควรเป็นเรื่องปกติ แต่ปัจจุบันคนพิการส่วนใหญ่ยังใช้ชีวิตในสังคมได้ไม่ปกติ พวกเขาถูกดองไว้ที่บ้าน ไม่ว่าคนพิการคนนั้นจะเก่งแค่ไหน ก็ยังไม่สามารถเข้าสังคมไปใช้ชีวิตได้ เช่นเดียวกับปุ๊กปิ๊กที่มองว่าปัญหาด้านสภาพแวดล้อมเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้คนพิการหลายคนเข้าไม่ถึงการทำงาน เพราะถึงแม้มีกฎหมายแต่การบังคับใช้กลับไม่เคร่งครัด ภาครัฐไม่สนใจก็มีส่วนทำให้คนพิการไม่ถูกจ้างงาน รัฐจะสนตอนที่คนพิการโวยวาย แล้วคนที่ออกไปโวยวายก็ถูกมองว่าเป็นคนมีปัญหา เราก็เคยคิดอย่างนั้น กระทั่งตอนนี้รู้แล้วว่าบางอย่างเราไม่ต้องทนก็ได้ เพราะถ้าเราไม่พูดถึงปัญหาแล้ว ใครจะมารู้ปัญหานี้ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ต้องเผชิญ คนพิการแบบเราก็มีอีกมาก คนรุ่นหลังที่พิการ หรือคนแก่ก็เยอะ ถ้าสิ่งที่เรียกร้องเกิดขึ้น ยังไงก็มีคนที่ได้ใช้ประโยชน์ ถ้ารัฐบาลไม่ให้ความสำคัญ ไม่ส่งเสริมให้คนพิการออกมาใช้ชีวิตข้างนอก ไม่ว่าจะด้วยแนวคิดของคนไทยว่า คนพิการเกิดมาพร้อมเวรกรรม จนทำให้หลายครอบครัวอายที่มีลูกพิการ จึงเก็บลูกไว้บ้าน ไม่ให้ไปเรียนหนังสือ ไม่ให้ไปทำงาน คนพิการก็จะถูกมองว่าเป็นภาระของคนอื่น ทั้งที่จริงแล้วมีหลายอย่างที่คนพิการทำได้ และควรเข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เราทุกคนช่วยเหลือกันและกันได้ ต่างมีสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นบริษัทต้องมีสถานที่ที่ตรงกับความพิการของเรา และเรื่องนี้เป็นอุปสรรคแน่ๆในเมืองไทย ถึงแม้จะมีกฎหมายกำหนดให้มีทางลาด กำหนดให้ทุกบริษัทที่มีพนักงานเกินร้อยคน จะต้องมีพนักงานที่เป็นคนพิการ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำได้จริง ในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ไต้หวัน หรือสิงคโปร์ เขาก็ทำตามอย่างเคร่งครัด สถานที่ต่างๆ จะต้องออกแบบให้เป็น Universal Design ทั้งหมดผ่านกฎหมายบังคับ สำคัญที่สุดก็คือทัศนคติ ในเมืองนอกไม่ว่าจะเป็นพิการแบบไหน เขาก็สามารถทำงานได้ เขาก็พยายามปรับสภาพแวดล้อมให้เข้ากับเรา สิ่งที่สถานประกอบการควรมีเพื่อให้คนพิการทำงานได้สะดวกมากขึ้น ปุ๊กปิ๊กคิดว่าทัศนคติของคนในองค์กรต้องมาก่อน โดยเฉพาะเมื่อบ้านเมืองเรายังมีปัญหาด้านต่างๆเต็มไปหมด ถ้าคุณมองว่าคนพิการคือคนคนหนึ่งที่เป็นคน มีสิทธิเสรีภาพ มีความเสมอภาค เท่าเทียม และมองเห็นความสามารถของเขา ทุกอย่างก็จะตามมาได้เองหมด เรื่องสภาพแวดล้อม หรือเรื่องสิ่งใดก็มาปรับกันทีหลังได้หมดเลย คนพิการเองรู้ตัวอยู่แล้วว่าหางานได้ยาก มีความแตกต่าง มีอุปสรรค พวกเราก็เลยพยายามเป็นสองเท่า มีบริษัทรับเราเข้าไป หลายคนก็พยายามตอบแทนให้ได้เต็มที่ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว คนพิการทุกคนพร้อมที่จะทุ่มเททั้งกายและใจ แม้บางทีกายอาจไม่พร้อม แต่ใจทุ่มเทให้เต็มที่เท่าที่ความสามารถของเขาจะทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทต้องการเปิดรับคนพิการ ก็ควรจะมีการทำความเข้าใจกับคนในองค์กร เรื่องข้อจำกัดและเงื่อนไขต่างๆของคนพิการ คนที่มีอำนาจในบริษัทควรจะมีนโยบายต่อการปฏิบัติของคนพิการในองค์กร เพื่อให้ทุกคนในองค์กรจะได้เข้าใจร่วมกัน และต้อนรับเปิดใจให้คนพิการมากขึ้น เช่นเดียวกับเก่งที่มองว่าไม่อยากให้ผู้ประกอบการตัดสินใจจะจ้างคนพิการ เพราะว่าสงเคราะห์หรือเพียงเพราะมีโควตา หากเทียบกับกีฬาฟุตบอลก็เหมือนกับการมีโควต้าเอเชียหรือโควต้าอาเซียน เพราะเมื่อมีโควต้าคนพิการก็ควรหาคนพิการที่เจ๋งๆเข้ามาทำงาน ไม่ใช่สงเคราะห์คนพิการโดยให้มีเงินแต่ไม่ให้งาน แต่การจะเป็นคนที่เจ๋งมีทักษะในการประกอบอาชีพสำหรับคนพิการก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและสภาพแวดล้อมทำให้คนพิการต้องอาศัยต้นทุนของชีวิตมาเป็นตัวกำหนด คนพิการเข้าถึงการเรียนยากมาก ทั้งจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อ และคนในครอบครัวที่ไม่เข้าใจ คนพิการบางคนมีพลังใจก็ดี พร้อมลุย แต่ครอบครัวไม่เข้าใจ หรือไม่มีเงินสนับสนุน หลายคนมองว่าคนพิการทำไม่ได้หรืออยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ สิ่งเหล่านี้กดทับคนพิการ จึงอยากเห็นวันหนึ่งที่คนพิการเก่งได้ เจ๋งได้ แล้วคนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดากว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้คนพิการเข้าสู่ตลาดแรงงาน และสามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน เก่งมองว่าการประชาสัมพันธ์ หรือสื่อที่ทำให้คนเข้าใจ และปรับเปลี่ยนมุมมองต่อคนพิการ จะทำให้คนพิการมีอาชีพที่ยั่งยืนได้ ถ้าความเข้าใจเหล่านี้แมสได้ การรับคนพิการเข้าทำงานก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะตอนนี้คนไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของคนพิการ เห็นได้จากเวลาคนพิการออกมาทำอะไรสักอย่าง โลกออนไลน์ก็จะแชร์ แห่ชื่นชมว่าดูสิ เป็นคนพิการยังทำได้ สังคมยังมองแล้วยกย่องเกินจริง หรือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ทั้งที่จริงแล้วเป็นเรื่องปกติ เป็นสิ่งที่คนทั่วไปคนหนึ่งควรจะทำได้ ขณะที่ปุ๊กปิ๊กมองว่ารัฐบาลเป็นนกลไกประสานสำคัญที่จะทำให้เกิดการจ้างงานคนพิการ รัฐบาลเป็นองค์กรที่มีอำนาจที่สุดของประเทศนี้ คุณสามารถออกกฎหมายเพื่อบังคับทุกหน่วยงานในประเทศได้ ฉะนั้นถ้าคุณออกกฎมาบริษัทต่างๆก็ต้องทำตาม นอกจากนี้จะต้องมีผลในทางปฏิบัติและใช้จริงได้ด้วย การบังคับให้มีเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แปลว่าจะมีประสิทธิภาพ เช่น หากกำหนดให้สถานีรถไฟฟ้าทุกที่ต้องมีทางลาดวีลแชร์ แต่ไม่ได้กำหนดมาตรฐาน ใช้ทางลาดลงมาก็เจอเสาไฟฟ้า เจอดินลูกรัง เจอทางตัน ฉะนั้นก็หวังว่าถ้าออกกฎต่างๆ ก็ต้องคำนึงถึงการปฏิบัติจริง อาจหยิบยกตัวอย่างของประเทศที่ประสบความสำเร็จ อย่างเช่นญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ หรือไต้หวัน หากมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน เชื่อว่าบริษัทเอกชนจะต้องออกนโยบายให้สอดคล้องกับกฎหมายที่กำกับไว้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจาก ThisAble .me.